กับผมนักเรียนนายร้อยชุมพล ล้วนลอยชั้นปี 3 ตอนวิศวกรรมโยธาที่ 28 ครับ การถอนตัว การถอนตัวคือการผละออกจากข้าศึก และการเปลี่ยนที่ตั้งแห่งใหม่เพื่อปฏิบัติภารกิจอื่นต่อไป สามารถกระทำได้ภายใต้ความกดดันและนอกความกดดัน วิธีการผละออกจากข้าศึกในระดับหมวดปืนเล็ก มีวิธีการผละออกจากข้าศึกเป็นรูปแบบมาตรฐานทั้งหมด 3 แบบ คือ 1. การลดกำลังแนวให้เบาบางลง หมู่และชุดยิงกำหนดตัวทหารที่จะถอนตัวให้เป็นทีมคู่ และแต่ละคู่คุ้มครองการถอนตัวของคู่อื่นๆ ขณะการเคลื่อนที่ไปทางด้านหลัง ในการเคลื่อนที่ผ่านที่โล่งแจ้ง เราควรใช้ควันช่วยในการซ่อนพรางด้วย 2. การถอนตัวหากเป็นการยิงของข้าศึกเบาบางจนไม่จำเป็นที่จะลดกำลังแนวตามวิธีแรกหรือเมื่อถอนตัวไปทางข้างหลังไกลพอแล้ว หมู่ปืนเล็กสามารถถอนตัวทีละชุดยิงได้ โดยแต่ละชุดผลัดเปลี่ยนคุ้มครองการเคลื่อนที่ซึ่งกันและกัน 3. การถอนตัวเป็นหมู่ หากการยิงของข้าศึกเบาบางจนไม่จำเป็นต้องเคลื่อนที่เป็นชุด หรือเมื่อหมู่ปืนเล็กถอนตัวไปข้างหลังไกลพอแล้ว หมวดปืนเล็กสามารถเคลื่อนถอนตัวไปทางหมู่ได้ โดยแต่ละหมู่ผลัดเปลี่ยนคุ้มครองการเคลื่อนที่กันและกัน เหี้ยโคตรมั่วไอ้สัตว์